สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ มาพบกันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ ภารกิจหลังเลิกเรียนของน้องเอ็มคือทำอะไรครับ
ที่วิบากครับ
เป็นไงครับ สนุกไหมครับ
สนุก
โอเค ถ้าสนุก ก็ บอกเพื่อนๆเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าบีเอ็มจะขี่เป็นไงบ้างวันนี้ โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มาดูน้อง BM กันเลย ตั้งขึ้นคล่อมติดเครื่องแล้วไป อ๋อมาลงร่องเอาลงร่องทำไมครับน้อง BM ครับ อ๋อไปแล้วครับผม โหบิด เป็นไงครับขวัญออกเลย มาแล้ว ดูเขาเลี้ยว โอ้โห ใส่ต่อแล้วครับ ดูโค้งนี้ ขาลงนิดหน่อยแล้วก็ไปต่อ มายังไงเอายังไงน้องบีเอ็มลองโค้งอีกหน่อย การขี่วันนี้ดูรู้สึกว่าจะดีหน่อยนะครับตั้งแต่ฝึกมาเนี้ย เขาจะทำอะไรครับอ๋อเบิ้ลเอาไปต่อควันโอ้โหขโมงนะครับบิด วันนี้เร่งติดมือนะครับผมน้องบีเอ็ม มาแล้ว ปืดปืดโอ้โหโค้งนี้ ต้อง โอ้โห เข้าดีครับโค้งนี้ครับไปต่อครับ อ้าว ขับนานแล้วพักเหนื่อยแล้วครับเริ่มหิวแล้วขอมานั่งกินแฮมเบอร์เกอร์ก่อนนะครับโอ้โหเคี้ยวตุ้ยๆเลยครับน้องบีเอ็มโอ้ท่าทางจะหิวครับผม ใช้แรงไปเยอะ บอก ไปไหนต่อแล้วครับโอ้ยขนม แฮมเบอร์เกอร์ติดปากครับน้องบีเอ็ม กินน้ำก่อนไหมครับ กินแค่นี้จะไปต่อเลยเหรอครับอ๋อจะสอบต่อโอ้ยังไม่เช็ดมือโอ้ดูดนิ้วใหญ่เลยเอาไปต่อแล้วนะครับผม เอามาลงร่องแล้วครับน้องบีเอ็มโอ้โหท่าทางจะชอบร่องนี้อย่างงี้ครับนั่นนะนั่นไงเอาแล้วไงครับ burn ยางนะครับ burn ยางโชว์เพื่อนๆนะครับ มาขึ้นเนินหน่อย ผ่านโค้งเข้ามา ไงบ้างครับ นั่นน่ะเบิ้ลใหญ่เลยโอ้โห ขึ้นแล้วครับผม ไปกันยาวๆเลยอย่างนี้ ดูน้องบีเอ็มเข้าโค้งได้ไหมโค้งเนี้ยหักศอกด้วยโค้งนี้จะเข้ายากหน่อยนะครับ ว้าวออกเลี้ยวแล้วครับอ๋อลุยเลยขึ้นเนินยังไงครับ ติดไหมติดไหม โอ้ไม่ติดครับผ่านมาแล้วครับโอ้โหขึ้นมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้วก็กดเต็มที่ครับ ชะลอหน่อยเข้า เนินนิดหน่อยโอ้ตุบตุบตุบไปต่อครับโอ้โหมีขย่มด้วยครับผม ท่าทางให้รถไปแรงๆครับผม มาลุยตรงนี้หน่อยครับผมน่าจะเป็นทางที่ ในสนามที่ว่าขับยากหน่อยตรงนี้จะมีหลุมมีอะไรเป็นร่องเยอะหน่อยนะครับนี่ไปตามร่องของที่รถใหญ่เคยวิ่งไว้เลยนะครับเนี่ยโอ้โหโยกเลยครับ ขี่ไปโอ้โหไปสบายครับเริ่มคล่องแล้วครับน้องบีเอ็ม
วันนี้มาขี่รถวิบากอีกแล้วล่ะครับ วันนี้ขอดีเอ็มปิดคลิปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกดติดตามดีเอ็มที่ถือด้วยนะครับ บ๊ายบายได้ดังเลยได้ดังเลยได้ดังเลย